พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ณปัจจุบันนี้ปีนี้เนี่ยหลังจากทุกอย่างมันเริ่มลงตัวขึ้น Exchange Rate ดีขึ้น การจัดการเราดีขึ้น จะเห็นว่าอย่างไตรมาส 2เนี่ยเราก็ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นมาไปตามที่เราคาดการไว้ ปีนี้เนี่ยเราก็คาดว่าเราจะเติบโต 5-20% ส่วนสัดส่วนกำไรเนี่ยแน่นอนก็ต้องมีมากกว่า 30 ถ้าเทียบกับปีที่แล้วสำหรับ ปีนี้ที่เราคาดการไว้ ภาพรวมก็คือเศรษฐกิจเนี่ยมันเทียบขึ้นมันก็ดีกว่าปีที่แล้วครับ ข้อแรก 2เนี่ยคือต้องบอกสถานการณ์โควิดคราวที่แล้วเนี่ยมีปัญหา โดยเฉพาะในภาคขนส่ง กับต่างประเทศเราอย่างของจีนเนี่ยเขายังไม่เปิดประเทศ การเดินทางการขนส่งเนี่ยมีปัญหาเยอะ ต้นทุนของเราเนี่ยมันก็เลยสูงขึ้นค่อนข้างเยอะของปีที่แล้ว รวมถึง exchange rate อย่างที่ทราบกันดี ถ้าจำได้ก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสูงขึ้นเยอะ แต่ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาทิศทางเราดีขึ้น exchange rate มันก็ค่อนข้างเสถียรมากขึ้น การจัดการเราก็ดีขึ้นด้วย คิดว่านับจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะเติบโตดีขึ้นเรื่อยๆ ณ ปัจจุบันนี้เรามีการ joint venture เปิดบริษัทร่วมทุนกันเนี่ย3บริษัท ก็เป็นบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนให้กับเรามาโดยตลอดอยู่แล้ว ก็คือขายสินค้าให้เรา คุยกันว่าเราก็จะมาสร้างทำฐานผลิตที่เมืองไทย ณ ปัจจุบันนี้จดทะเบียนเรียบร้อย เราส่งคนไป training แล้วก็กลับมาแล้ว เครื่องจักรเนี่ยก็จะเริ่มเข้ามาในช่วงเดือนกันยา คาดว่าตุลาหรือไม่เกินพฤศจิกาเนี่ยเราจะเริ่มผลิตเพื่อกับส่งให้ขายให้กับฟังก์ชัน สิ่งที่มันตามมาก็คือแน่นอนต้นทุนของฟังก์ชันลดลง จากที่เราไม่ต้องมีเรื่องของการขนส่งเป็นกำไรที่เกิดขึ้นทันที อันที่ 2 แน่นอนก็คือเรื่องของการที่เรามีหุ้นส่วน ฟังก์ชันเองใน 3 บริษัทนี้เราเป็นหุ้นใหญ่เราสัดส่วนถือหุ้น 51% เราก็จะมีกำไรในส่วนตรงนั้นด้วยส่วนหนึ่งที่จะมาเพิ่มเข้ามาเป็นกำไรของ FTI คุยกันว่าแผนปีหน้าเนี่ยใน 3 บริษัทเนี่ยก็จะสามารถส่งออกไปขายในประเทศที่จีนมีปัญหาเรื่องของการส่งออกไปขายบางประเทศ อย่างยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา หรือประเทศทางโซนยุโรป ตอนนี้จีนก็มีปัญหาเรื่องของการขึ้นกำแพงภาษีเขาก็มองว่าฐานเมืองไทยเนี่ยแหละที่จะมาช่วยทำให้โอกาสในการขายของเขาดีขึ้น อย่างผมคุยกับโรงงานทั้ง 3 เจ้าปี 2 ปีนี้ยอดขายเขาตกไปเยอะมากเกินครึ่งสำหรับในภาคพื้นตรงนั้น เขาก็เลยมองว่าเดิมทีเขาก็จะหาประเทศอื่นด้วย อาจจะเป็นทางมาเลเซีย เป็นเราเป็นเวียดนามอะไรเงี้ยก็ท้ายที่สุดก็คุยกันที่ประเทศไทย แล้วก็นอกจาก 3 ที่นี้เราก็จะมีโครงการที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคต ซึ่งเดี๋ยวรอให้มันชัดเจนแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงทิศทางของเราเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของ profit margin ตัว margin เนี่ยก็ต้องโตขึ้นเพราะราคาสินค้ามันถูกลงต้นทุนนะครับมันก็ส่งผล ไปถึง Net Profit ด้วย ผมเชื่อว่าตัวเลขปีหน้าก็จะดีกว่าปีนี้ ส่วนจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวยังไงเราก็มาดูกันอีกทีนึงจะเป็นสิ้นปีนี้สำหรับบริษัทใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่มีกำไรถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นการลงทุนเรื่องเครื่องจักรเรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่ว่าฟังก์ชัน FTI เนี่ยสะท้อนเรื่องของกำไรได้ทันทีอยู่แล้ว เพราะว่าหลักการก็คือเราก็ต้องซื้อของในราคาที่ไม่แพงกว่าตอนที่เราซื้อที่โรงงานที่จีนแต่สิ่งหนึ่งที่เราเกิดขึ้นทันทีก็คือค่าขนส่งเราหายไป มันก็ส่งผลถึงเรื่องภาษีแวตอะไรทุกอย่างคือต้นทุนภาพรวมฟังก์ชันก็ได้ทันที ส่วนบริษัทใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นปีหน้าที่จะเห็นตัวเลขกำไรของบริษัท Joint Venture ภาพณตอนนี้เรายังเป็นตลาดที่เป็น Commercial เป็นอันดับหนึ่งอยู่ ในกลุ่ม Household เนี่ยก็ยังน้อยแบ่งเป็น 2 แบบแบบหนึ่งก็คือ Household ในกลุ่ม Commercial เพราะบางทีมันเป็นสินค้าซึ่งตัวเดียวกันแต่ไปใช้ในตามเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลมันก็จะเป็น unit เล็กๆ ตรงนั้นนะเราก็มียอดขายที่ดีระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ในส่วนที่เป็น Household ในกลุ่มที่ในบ้านเลยยอดขายเราเองที่เป็นสินค้าเรายังน้อยอยู่ เราก็จะไปเน้นในตลาดในภาพนั้น ส่วนอุตสาหกรรมเนี่ยเติบโตขึ้นตาม Commercial ไปตามยอดขาย ภาพรวมเราก็จะทำให้ยอดเราโตขึ้นเนี่ย 15-20% ในทุก segment แต่อาจจะเน้นที่ Household สัก 20 ถ้าเป็น Commercial กับอุตสาหกรรมอาจจะสัก 15 ถ้ามันเป็นไปตามเป้าหมายคร่าวๆประมาณนี้ ตั้งแต่นี้ไปนักลงทุนทุกท่านก็น่าจะเห็นภาพการเติบโตของ FTI อย่างชัดเจนมากขึ้นเราก็จะมีข่าวเล่าให้นักลงทุนทุกท่านได้ทราบอย่างต่อเนื่องตั้งแต่นี้เป็นต้นไป